สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลทันเกม ช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกมุมของเกมลูกหนัง วันนี้เรามาวิเคราะห์กันกับคู่เด็ดประจำวัน เกมนี้มีอะไรน่าสนใจมาดูกันเลยค่ะ เริ่มจากเจ้าบ้าน จอร์เจีย ทีม Crusaders ที่กำลังลุ้นเพลย์ออฟในกรุ๊ป E ของคัดบอลนอก สองพันยี่สิบหก ลงแข่ง สี่ นัดได้ สี่ คะแนนจากเสมอ หนึ่งหนึ่ง กับตุรกี แต่แพ้สเปน ศูนย์สอง ล่าสุด ฟอร์มโดยรวมผันผวน ชนะแค่ หนึ่ง ใน ห้า นัดล่าสุด แสดงถึงแนวรุกที่ดุดันแต่รับหลวม โดยเฉพาะจอร์เจส มิกเกลตาซัว ดาวยิงที่ซัด สอง ลูก และกอร์จิโคชราชวิลลี่ มิดฟิลด์ที่แอสซิสต์เพียบ ในบ้านบอริสไบชเดดินาโมอารีนาพวกเธอไร้พ่าย สาม นัดล่าสุด โค้ชบิลลี่แซกโนหวังใช้สวนกลับ แต่ขาดมิดกอตาซัวที่เจ็บค่ะ ส่วนสเปน La Roja จ่าฝูงที่ลุ้นคลินช์ตั๋ว ลงแข่ง สี่ นัดได้ สิบสอง คะแนนเต็ม จากชนะ สี่ นัดติด รวม สี่ศูนย์ บัลแกเรียล่าสุด ไม่เสียประตูสักลูก ฟอร์มเทพ ยิง สิบห้า ลูก เฉลี่ย สามจุดเจ็ดห้า ลูกต่อนัด แสดงถึงรุกกระจาย โดยเฉพาะมิเกล Merino ที่ซัด หก ลูกในคัดเลือก และมิเกล โอยาซาเบลที่แอสซิสต์เพียบ นอกบ้านชนะ สอง จาก สอง นัด โค้ชลุยส์ เดลาฟอนเต้วางใช้กดดันสูง แต่ขาดลามิเนยาเมา โรดรี เปดรี และนิโกวิลเลียมส์ Head to Head สเปนข่มจาก หก นัด สเปนชนะทั้งหมด รวม สองศูนย์ ในนัดแรก จอร์เจียไม่เคยชนะสเปนเลย และแพ้ทีมเหนือกว่า ห้า จาก เจ็ด นัดล่าสุด แต่ในบ้านจอร์เจียสู้สูสีได้ค่ะ ผู้เล่นต้องจับตา ฝั่งจอร์เจียกอชรัสวิลลี่ versus แนวรับสเปน และกองหลังที่ต้องต้าน Merino สเปนส่งโอยาซาเบลนำรุก และ Merino ที่หิวประตู ถ้าจอร์เจียยืนลึกได้ สเปนอาจหงุดหงิด แต่ถ้าปล่อยช่อง รุก La Roja จะฉีกแนวรับเจ้าบ้านค่ะ การทำนายของฉัน จอร์เจียสู้ได้ในบ้านและไร้พ่ายเหย้า แต่สเปนคุณภาพเหนือกว่า ฉันมอง ศูนย์สอง ให้สเปนค่ะ พวกเธอจะบุกยิงนำครึ่งแรกด้วย Merino และปิดเกมคลีนชีตถ้าจอร์เจียพลิกจะเป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่ แต่เชื่อ under สองจุดห้า จากแนวรับแน่นสเปนค่ะ และนี่ก็คือบทสรุปการวิเคราะห์ของเราในวันนี้ค่ะ ถ้าคุณชอบแนวทางการวิเคราะห์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ที่บอลทันเกม เพื่อไม่พลาดทุกคู่เด็ดจากทั่วโลก เจอกันใหม่คลิปหน้ากับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเข้มข้นเหมือนเดิมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ